อาจจะขัดกับคำแนะนำของใครหลายๆคนนะคะ ที่บอกว่าการทำคอนเทนต์น่ะหรือการที่ฝึกทำอะไรสักอย่างอ่ะมันเหมือนการที่เรา weight training นะคะ ถ้าเราเข้ายิมบ่อยๆ ถ้าเราฝึกซ้อมบ่อยๆ มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ที่จริงคำแนะนำเนี้ยเป็นคำแนะนำที่ดีนะคะ แต่บังเอิญว่า สอง ปีที่ผ่านมาคำแนะนำแนวเนี้ย ไม่เหมาะกับเรา เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่ Skip Cutscene ไฟแรงที่สุด คือทำคอนเทนต์มาได้ประมาณ สาม ปี เริ่มทำคอนเทนต์คล่องขึ้น พูดหน้ากล้องดีขึ้น ตัดต่อเร็วขึ้น แล้วคอนเทนต์ในหัวนะก็แบบ อื้อหือกำลังมาเลยกำลังดีเลย ถึงขั้นบางคืนเนี่ย นอนนอนอยู่ค่ะ มีไอเดียปิ้งขึ้นมาเนี่ย นอนต่อไม่ได้ต้องหยิบมือถือขึ้นมาโน้ตหัวข้อนะคะ ขึ้นมาโน้ตคอนเทนต์ที่เราคิดออก แล้วเราก็เข้าสู่วงจร Rat Race โดยไม่รู้ตัว วงจรนรกเนี่ย คนที่อยากจะทำนะคะ คอนเทนต์แบบจริงจัง ไม่ว่าคุณจะ live stream ทำคอนเทนต์ YouTube TikTok อะไรก็ตาม เจอกันทุกคน เราก็เริ่มโฟกัสไปกับการทำคอนเทนต์ให้สม่ำเสมอ ทุกสัปดาห์ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคอนเทนต์ มันเหมือนทำไปเรื่อยๆ แบบไม่มีจุดหมาย มันลืมไปแล้วว่า เฮ้ย ตอนที่เราเริ่มทำ Skip Cutscene เนี่ย เพราะอะไร ก็ไม่เป็นไร เราก็กลายเป็นหนูติดจั่นอีกตัวนึงค่ะ ที่วิ่งไปเรื่อยๆ เราก็เคยคิดนะว่าถ้าช่องมันโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราก็ควรจะต้องมีทีมงานเพิ่ม เราจะต้องมีคนตัดต่อมาช่วยเรา อุปสรรคก็คือนิสัยส่วนตัวของเราเองค่ะ introvert perfectionist dominant เพื่อนร่วมงานในฝันปะล่ะ ทำคนเดียวเหอะ เมื่อสองปีที่แล้วตอนที่นุชกำลังไฟแรงสุดๆเนี่ย สภาพมันเป็นแบบเนี้ย คือไฟกำลังแรงนะ แล้วอยู่ดีๆก็มอดลงไปเลย สาเหตุเพราะว่าสิ่งแวดล้อมในช่วงนั้นเนี่ยไม่ค่อยเอื้อกับการให้เราทำคอนเทนต์ได้ตามเป้าหมาย เหตุการณ์ถัดมาก็คือน้องแมวที่บ้านป่วยหนักค่ะ กลายเป็นแมวที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ และในฐานะที่เราเป็นทาสแมวนะคะ ที่เราสัญญากันเอาไว้ว่าเราจะดูแลกันจนถึงวันสุดท้าย ตัวนุชเองค่ะก็ต้องปรับตัวปรับรูทีนของตัวเอง เหตุการณ์ถัดมาก็คืออีฉันพบว่าเป็นเนื้องอกที่เต้านม ก็ต้องไปผ่าตัด มันเป็นปีที่ชีวิตวุ่นวายสุดๆ แต่เราไม่อยากทิ้งช่อง YouTube ของเราค่ะ เรายังอยากจะทำอยู่ มันก็ทำแบบเอาหน้าไถไปอะโมเมนต์วัดใจ คือเราพยายามจะคงให้มันสม่ำเสมอ แต่คุณภาพคอนเทนต์ไม่ได้เรื่อง ส่วนสุขภาพจิตไม่ต้องพูดถึง จนพอมาปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เราก็บอกกับตัวเราเองว่ารักตัวเองนะ ที่ผ่านมาเนี่ยจุดเริ่มต้นมันก็เริ่มจากความรักตัวเอง อยากทำสนุก ด้วยนิสัยของเราความเป็น perfectionist ของเรามันกลายเป็น ล้ำเส้น มันเลยมันเกินไปหน่อย มันก็ต้องถอยกลับมา นุชก็เลยตกลงกับตัวเองค่ะว่าตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ลองดูลดการทำคอนเทนต์ลง ทำเฉพาะที่อยากจะทำ ทำเมื่อรู้สึกอยากที่จะทำ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะ ลดงาน collab ลดงานรีวิว เพราะว่าของพวกนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียว มันต้องขึ้นอยู่กับคนอื่นด้วย เรารับปากเขาไว้แล้ว เรารับของเขามาแล้ว เราสัญญากับเขาไปแล้ว มันก็ต้องทำ ก็เลยเลือกที่จะรับเฉพาะสินค้ารีวิวที่เรารู้สึกว่าแบบเราอยากเล่น หรือสินค้าที่เรารู้จักเราเข้าใจอยู่แล้ว ไม่ต้อง research เยอะ ไม่ต้องทำอะไรมากมาย รีวิวได้เลย และก็ยังเป็นปีที่เราได้ลองได้ฝึกทำคอนเทนต์ในรูปแบบอื่นบ้างอีกมุมนึงมันเป็นเหมือนการระบายมากกว่า เราอยากลองเราอยากทำ เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วนุชเป็นครีเอเตอร์นะคะ ที่เริ่มจากติดลบไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทำอะไรก็ไม่เป็น ก็ได้ YouTube เนี่ยแหละค่ะ นุชก็เรียนรู้จาก YouTube เหมือนทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ยแหละ ซึ่งในระหว่างที่นุชเรียนรู้เนี่ย จะบอกว่ามันมีอีกหลายวิชานะคะ ที่เราชอบเราสนใจ ก็ถือโอกาสเนี่ยแหละ ใช้ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยแหละ ทำทำเลย อยากทำอะไรทำ อยากทำคอนเทนต์แนวไหนทำ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดว่ามันจะถ่วงเวลานะคะ ทำให้เราทำคอนเทนต์ลงช่อง Skip Cutscene น้อยลง เพราะเราก็ตั้งใจที่จะงดมันอยู่แล้ว แต่ว่าคอนเทนต์ที่นุชลองทำเนี่ย เป็นอีกช่องนึงนะคะ ก็คือเป็นช่องเละเทะละเกะละกะเลย อยากจะทำอะไรก็ทำ จะได้ไม่มารบกวนอัลกอริทึมของช่อง Skip Cutscene อะไรที่เราไม่เคยทำอ่ะ มันยากเสมอ ไออย่างเช่น vlog เที่ยว คือวางแผนเอาไว้สองปีละ เพิ่งจะสำเร็จเอาอ่ะปีนี้ แล้วก็อยู่ดีๆก็ไปรีวิวหนัง มันคันไม้คันมือแบบมันอยากทำอ่ะ สนุกดีนะ ก็ถือว่าเป็นปีที่ได้ดีท็อกซ์ค่ะ ดีท็อกซ์ อารมณ์ดีท็อกซ์สุขภาพจิตของตัวเอง แล้วก็เป็นโอกาสที่ได้ฝึกฝนตัวเองด้วย มันสามารถเรียกความรู้สึกความสนุกนะคะ ในตอนที่เริ่มทำช่อง Skip Cutscene กลับมาได้อย่างดีเลย ทำไปด้วย คิดไปด้วย มันต่างจากเมื่อก่อนที่ทำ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 ไป เพื่อให้มันสม่ำเสมอ แต่เราไม่ได้มีเวลามาคิด มีเวลามาพิจารณาว่า เราจะปรับปรุงอะไรยังไงได้บ้าง แล้วผลลัพธ์ที่ได้นอกจากตัวเรานะคะ จะมีความสุข มีความภูมิใจกับตัวเองมากขึ้นแล้ว งานที่ได้มาก็ออกมาดีขึ้นด้วย อันนี้เทียบกับงานตัวเองนะคะ เมื่อสองปีที่แล้ว พอย้อนกลับไปดู เออว่ะ ฝีมือเราดีขึ้น มันก้าวกระโดดขึ้นมา มันมีความสุขอะแล้วมันก็ภูมิใจในตัวเอง ภูมิใจในผลงานของตัวเอง อันนี้นุชก็อยากบอกครีเอเตอร์นะคะ น้องๆแล้วกันเด็กๆแล้วกัน ที่เราเพิ่งจะเริ่มทำนะคะ แล้วเราก็มารู้สึกท้อถอยว่ายอดวิวน้อย ไม่ค่อยมีคนดูเลย ยอดวิวสำคัญแหละ ยอด Subscribe ยอด Follow สำคัญแหละ แต่บางครั้งความหมายมันไม่ได้อยู่ที่แค่ตัวเลขพวกนั้น อย่าลืมค่ะ อย่าลืมใส่ใจความรู้สึกของตัวเอง บางทีเราอาจจะไม่เหมาะกับการที่เป็นครีเอเตอร์ก็ได้นะ ในเรื่องของการทำคอนเทนต์วิดีโอนุก็ยังมี feeling ที่แบบอยากทำนั่นอยากทำนี่อยู่ ในปีหน้าคอนเทนต์โดยรวมก็น่าจะเยอะขึ้นกว่าปีนี้ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่อยู่ด้วยกันมาติดตามกันมาให้กำลังใจกันมา ทุกคนมีความหมายกับนุชมากๆค่ะสำหรับวันนี้ Skip Cutscene ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ